สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคล โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าด่วน กูว่าแล้ว แนวรบด้านกฎหมายเดือดอีก นักร้องได้ยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ส่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะอีกเรื่องหนึ่งแล้ว กรณีนี้เกิดจากความผิดพลาดในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเองที่ไม่ได้แถลงว่าในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลตามที่แถลงต่อรัฐสภานั้นจะหาเงินจากที่ไหนมาใช้ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญชัดเจน เพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าในการแถลงนโยบายนั้นรัฐบาลจะต้องแถลงด้วยว่าจะหาเงินจากที่ใดมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบายนั้นตรงจุดนี้ก็เห็นได้ชัดดังที่กล่าวมาโดยลำดับแล้วว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดอ่อนในด้านกฎหมายและยังแก้ไม่ตกมาถึงสิบแปดปีแล้วจึงเป็นเหตุให้ฝ่ายตรงข้าม เห็นช่องทางที่จะล้มรัฐบาลได้โดยนิติสงคราม เรื่องนี้มีความชัดเจนว่ารัฐบาลฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเองและไม่มีข้อถกเถียงหรือแก้ตัวอย่างอื่นคงเหลือปัญหาทางกฎหมาย ว่าการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแบบนี้จะมีความผิดถึงขั้นต้องถอดถอนหรือพ้นจากตำแหน่งหรือไม่เท่านั้น ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยและคงใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นัก อย่างนี้ก็หวาดเสียวสิครับ ก่อนหน้านี้ นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ Facebook เตือนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าอย่าปรามาสนักร้องคดีที่คุณเรืองไกรไปร้องให้ถอดถอนนายกอุ๊งอิ๊งล่าสุดเรื่องละเมิดจริยธรรมกรณีแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งทีมงานถูกศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีให้รอลงอาญาฐานทุจริตเลือกตั้งและให้ตัดสิทธิทางการเมืองสิบปี กรณีนี้จะต้องด้วยบรรทัดฐานคดีท่านนายกเศรษฐาจึงน่าหวาดเสียวยิ่งนักถ้าอายุขัยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งมีเพียงสามเดือนหกเดือนก็คงไปด้วยคดีนี้แหละ ก่อนหน้านี้ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะบอกว่าตนได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกรณีเสนอชื่อนายสุรพงษ์ปิยโชติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจะเข้าข่ายมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่หรือไม่และการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อแปดหรือไม่และเข้าข่ายเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บสี่ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าหรือไม่ นายเรืองไกรบอกว่าหนังสือดังกล่าวมีข้อเท็จจริงอันควรขอให้กกต.ตรวจสอบเมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีคำพิพากษาในคดีหมายเลขแดงอ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราหกสิบห้าวงเล็บหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหก จำคุก สอง ปีและปรับ สี่หมื่น บาทจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ สองหมื่น บาทไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกให้รอลงโทษมีกำหนด หนึ่ง ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ จ่ายสินบนนำจับอีกกึ่งหนึ่งของค่าปรับแก่ผู้แจ้งความนำจับริบธนบัตรรัฐบาลไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งจำเลยมีกำหนด ยี่สิบ ปี คำพิพากษาดังกล่าวมีส่วนที่ระบุชื่อนายสุรพงษ์ปิยโชติไว้โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลากลางวันหลังจากมีประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีก่อนถึงวันกำหนดเลือกตั้งตามประกาศผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจำเลยได้ให้ทรัพย์สินเป็นเงินสดคนละห้าร้อยบาทแก่จำนวนสามคนรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ห้าตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสามคนดังกล่าวให้ลงคะแนนเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีให้แก่นายสุรพงษ์ปิยโชติซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหมายเลขสามอันเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครอื่นอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายเหตุเกิดที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าพนักงานจับกุมจำเลยพร้อมยึดธนบัตรรัฐบาลไทย ห้าร้อย บาท สาม ฉบับรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันเป็นทรัพย์สินที่จำเลยมอบให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน สาม คน เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนแก่ผู้สมัครอื่นเป็นของกลางธนบัตรรัฐบาลไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทของกลางเจ้าพนักงานเก็บรักษาไว้ขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยสิบสอง มาตรา สี่ สามสิบสอง หกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม ริบธนบัตรรัฐบาลไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพิกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้งของจำเลยมีกำหนด ยี่สิบ ปีและจ่ายสินบนนำจับไม่เกินกึ่งหนึ่ง จากเงินค่าปรับแก่ผู้แจ้งความจับ จำเลยให้การรับสารภาพ กรณีตามคำพิพากษาซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพนั้นปรากฏข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับนายสุรพงษ์ปิยโชติในส่วนที่ระบุเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสามคนดังกล่าวให้ลงคะแนนเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ให้แก่นายสุรพงษ์ปิยโชติซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหมายเลขสามซึ่งหากนำแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่วินิจฉัยว่าการพิจารณาว่าบุคคลใดมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ เป็นดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้พิจารณาในฐานะผู้รับผิดชอบกรณีจึงเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาดังกล่าวว่าด้วยดังนั้นจึงเหตุอันควรขอให้กกต.ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีมีเหตุสิ้นสุดลงเฉพาะตัวจากการใช้ดุลยพินิจเสนอชื่อนายสุรพงษ์ปิยโชติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมหรือไม่ มาตรฐานจริยธรรมข้อ แปด กำหนดว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่นหรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ นายเรืองไกรสรุปว่าดังนั้นโดยผลของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทำให้การตรวจสอบทางด้านจริยธรรมจะมีตามมาอีกมากมายหลายกรณี